สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ ไอหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยวดูหม้อก๋วยเตี๋ยวกันนะ ไปไปเลยไปเลย โอ้หม้อใหญ่มาก ว้าตกใจ อู้ยุบแล้วอะ ดีครับ <laughs> สายลั่นสายลั่น ดีครับ มาจากบ้านครับ <laughs> เด็กไหม ท่อใหญ่มาก นะครับ มาอย่างดอก เยอะแล้วเนาะ <laughs> รถมันเยอะ รถมันเยอะรถมันเยอะ น้องเขียวน้องเขียวน้องเขียวถอยไปเลยตรงเนี้ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าดัม Green ครับ มาเลยมาเลยมาเลย ดำแล้ว รถไถสองคันไม่ทันครับ ลงกระเทหมดเลยบ่ ดันไม่ทันแล้วครับ <laughs> โอ้ยเหนื่อยแล้ว หกล้อดำต้องถอยแบบ ใกล้ถึงฝั่งอ่ะ ลอยจมครับ จมแล้วเสียเวลา บอลลอมาแล้วครับ บอลอมาแล้วบอลอ จึ๊บ ห้าหนึ่งสี่ที่ <laughs> ไอตัวเล็กครับ น่าจะมีรถคันใหญ่มานะ อ้าว ดินด่วนมา ดินด่วนมาดูรถของตัวเองครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่ทันไม่ทัน อันนี้
กลับแฟนดิ
ฮะ
กลับแฟนลูกสาวเลย
คนไหน มาดูรถตัวเองบ่ มาดูรถตัวเองบ่
โอ้เจอใครเนี่ยลุง Green ครับโอ้มายังไงไปยังไงเนาะ
<laughs> สวัสสวัสดีครับท่านท่าน
ครับสวัสดีครับ
ทำไมผอมแท้ทุกวันเนี่ย
พร้อมอย่างนี้เลย
ไปเลยเลยไปเลย <laughs> ไม่มีจม
เสียนุ้ยวะ
อืมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ ผมเต็มนี่ป่ะ
ครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นเลย ทำไมไม่ทำทางลงไปดำข้างล่างเนาะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้บ่
ไม่ได้หรอ
ทำไมอ่ะ
เอย่างเงี้ยดีแล้ว เดี๋ยวดันไปเรื่อยดีแล้ว
บ่
ได้เที่ยวเยอะ
ไปเที่ยวเยอะบ่
เจ๊แค่จับตีเท่านั้นอ่ะ
ดันทันอยู่แล้วครับ ปูรัตดารัตน์ครับ ส่งประกวด อ้าวไอ้นมเย็นมาแล้วครับ <laughs> โอ้รถมาเยอะๆเลยอะ ดันทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องโบกให้ก่อนนะ เราอาสาโบกให้ครับ โบกให้จมเลยคันนี้ เฮ้ยมามามา มานี่มานี่ มานี่มานี่ <laughs> เดี๋ยวจะโบกให้จมเลยครับ รถแรงๆเนี่ย เลยมานี่มานี่มานี่ โอ้ยไม่เชื่อเว้ย อ้าว ขอให้เองจมงั้นนะ เอกขอให้เอก อ๋อลูกพี่เขาอยู่ครับก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ลุงระวังตกไปข้างล่างเด้อ เออสบายสบายครับดินแบบนี้ ดันทีเดียวสองทีก็ เรียบร้อย <laughs> แฝดสี่ครับ สี่หรือสาม แฝดสามแฝดหก <laughs> อ่ะถอยมาถอยมา โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ คันนี้มิสเตอร์เกาะนะ ขับเจ้า <laughs> เดี๋ยวโบกเจ้าไอ้อันนี้ก่อน มานี่มานี่ เรียกเรียกอะไรวะเนี่ย <laughs> รถแรง เลยมาเลยมาเลย ลำซิ่งดินด่วนครับคันนี้ รถแรงถอยได้แรงหน่อยโอ้ยตาย ดำแล้วอ่ะ ฮะ ไม่รู้จักเลยอ่ะ <laughs> ชื่ออะไรมันชื่ออะไรนะ ชื่อก้อเหรอ อ๋อรู้จักอยู่ เคยขับรถให้อยู่ดิ เขาบอกว่าชื่อเกาะ เคยขับให้ดัม Green อยู่ครับ สมัยนานแล้ว <laughs> อ๋อ เดี๋ยวมาดูเจ้าหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ หม้อนี้ใหญ่มาก เข้าไปนอนได้เลยอ่ะ